NYXI Master P Wireless พี ซี Controller Analog นะครับจะเป็น Hall Effect ก็จะไม่มี Drift แล้วก็จะเป็น Zero Dead Zone ด้วยนะครับ Trigger ของเขานะครับจะเป็น Hall Macro Changeable ใน two in one Trigger ซึ่งมันจะสามารถปรับระดับของ Trigger ได้ ตัวจอยนะครับก็จะเป็นรูปทรงแบบจอย Pro ของ Nintendo Switch นะ Trigger เนี่ยเขาสามารถปรับได้ สอง ระดับแบบที่ต้องไล่ระดับเอานะครับหรือแบบที่แบบว่ากดลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่ม Mechanical เลย ปุ่ม Back Button นะครับเป็น เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม สอง ถ้าเราไม่ใช้นะ เราสามารถล็อกได้ Test Quality ของ Analog กัน Average Error ของ NYXI Master P วัน Average Error ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ ใช้ได้นะครับ จอยค่อนข้างดี กดง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งปรับตัวอะไรกับจอยแล้วนะ gyro ได้ feel นะครับ feel ได้ feel อยู่เนี่ย gyro เหมาะสำหรับคนที่กำลังหาจอยนะครับที่เป็น full function เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hall Effect ไม่ว่าจะเป็นตัว Hall Trigger หรือว่าตัวปุ่ม Mechanical ต่างๆ จอยตัวนี้ให้มาได้หมดเลยนะครับผม